สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่สถานีนครสวรรค์นะครับผม เป็นสถานีรถไฟ นะครับผม วันนี้ก็ มาถ่าย รถขบวน 111 นะครับ กรุงเทพเด่นชัย จะเข้ามาในเวลา 11:40 น.นะครับผม เป็นรถเร็วนะครับผม ตอนนี้ก็มีผู้โดยสารก็มารอเต็มสถานีเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาคอยชมนะครับผมว่า จะเป็นรถ ขบวนไหนนะครับผม ตอนนี้คนก็ มองอยู่นะครับผม รอรถไฟเข้ามาในสถานี นครสวรรค์นะครับผม เป็นขบวน 111 นะครับผม ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผม อันนี้ก็คนใช้บริการ เยอะนะครับผม ที่จะขึ้นเดินทางไปทางเหนือนะครับผม มีการมารอขบวนรถ ก็ เยอะมากครับผม เป็นขบวน 111 นะครับผม กรุงเทพเด่นชัย เป็นรถเร็วนะครับผม อันนี้ก็มองดู รถไฟนะครับที่จะมาเข้าสถานีนะครับผม
รถจากไอ้น้ำด้วย แล้วก็อะไรอีก รถไฟจากน้ำ รถไฟจากน้ำไทย
ตอนนี้ก็ไม่ยอมลุกเลยนะครับก็นอน <laughs> เฝ้าสถานีนะครับผม รอดูรถไฟจะมา <laughs> นอนเฉยแล้วนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับเห็นไฟอยู่ไกลๆนะครับผม ดูว่าทำขบวนโดยหมายเลขอะไรนะครับผม ยังนอนเฉยครับนอนเฉย <laughs> รถไฟมาแล้ว รถไฟเข้าสถานีนครสวรรค์แล้ว จะมองเห็นแต่ไกลนะครับผม ตกใจ <laughs> มีของมาขายครับผม ตกใจตกใจ <laughs> ตกใจเพราะได้ยินเสียงดังนะครับ นี่ก็รถไฟมาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วรถไฟ
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินข้ามมาเป็นรายวันชานชาลาที่1โปรดระวังอันตรายจากขบวนรถอีกสักครู่จะมีขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่111เข้าจอดที่สถานีนครสวรรค์ในชานชาลาที่1ครับ
มาแล้วครับ โดยอะตอมนะครับ ขบวนที่111กรุงเทพเด่นชัยนะครับผม มาแล้วมาแล้วครับผม ค่อยๆเข้าสถานีมาแล้วนะครับผม เสียงเครื่องยนต์ครับคำรามมาก เปิดไฟมาเลยนะครับผม ชมรถไฟครับผม เด่นชัย อะตอมกรุงเทพ111นะครับผม จอดแล้วนะครับผมที่สถานีนครสวรรค์นะครับผม ขายของนะครับผม กรุงเทพเด่นชัยนะครับผม เป็นรถเร็วนะครับผม ครับ ราคาก็กำลังจะขึ้น รอคนลงก่อน <laughs> เป็นขบวน การสับเปลี่ยนนะครับคนขับ ของรถไฟนะครับผม ก็จะรอรถขบวน รถเร็วมาอีกคันนึงครับด่วนพิเศษ กรุงเทพเด่นชัยนะครับผม
ผู้โดยสารด้วยความสถานี
รถไฟนะครับผม กรุงเทพเด่นชัยครับ อ๋อครับ ขบวนออกแล้วนะครับผมกรุงเทพเด่นชัยครับ เดินทางแล้วนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม ออกเดินทางแล้วนะครับผม กรุงเทพเด่นชัย ผู้โดยสารเต็มคันรถเลยนะครับผม เต็มขบวนรถไฟเลยนะครับผม เดินทางออกจากสถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับผม
ตอนแรกบอกว่า เหมือนจะอยู่ตรงติดไปตรงนั้นอ่ะ
มา เดินทางปลอดภัยนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ทางเพจ ตากล้องอาสานะครับผม ใน YouTube นะครับผม สวัสดีครับ
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วน